อันดับที่ปรากฏเกิดจากผลโหวตของผู้เล่นกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ようこそ水の国へ。
ส่งท้ายเวอร์ชันเกมนำหน้าเลขสามเข้าสู่เวอร์ชันเกมนำหน้าเลขสี่สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากตำรากอริล่าในคลิปนี้มันจะเป็นการประกาศผลโหวตสี่อันดับตัวละครชายหญิงสวยหล่อเท่น่ารักโดนใจก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามให้กับทางช่องของเรานะครับตัวละครณปัจจุบันนับตั้งแต่วันทำคลิปนี้มันมีทั้งหมดหกสิบเก้าตัวละครซึ่งเรานับลูมินจังกับเอสเธอร์คุงด้วยคะแนนที่ได้มันค่อนข้างกระจายหมาคือคะแนนที่ได้มันไม่ได้ไปกองที่ตัวใดตัวหนึ่งจนมาเกินไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งชายหรือว่าฝั่งหญิงทำให้คะแนนเปอร์เซ็นต์ที่ออกมามันอาจจะเหมือนตัวเลขไม่เยอะมากแต่ตัวละครตัวนั้นก็เป็นตัวละครที่มีคนโหวตเป็นส่วนมากอยู่ดีครับไม่เป็นการรอช้าเราไปดูอันดับที่สี่กันเลยครับอันดับที่สี่ขอเริ่มต้นที่ฝ่ายชายก่อน
文字の由来はもう研究できない。
เสียงหล่อขนาดนี้หน้าตาก็ยังหล่อขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่พี่แต้มของเราจะติด
言語の起源について追求することも罪と。
top สี่ในคลิปนี้พี่แต้มตัวละคร limited ห้าดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคสุเมรุขอยอมรับเลยว่าสำหรับพี่แต้มเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยจับแบบจริงจังเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือเคยทดลองเล่นตอนที่พี่แต้มเขาลงตู้กาชา
だが文字は生まれてから黙然と全てを記録し続ける。空、星、山、鳥、
limited ไอ้ตรงที่มันได้ยี่สิบ Primogem ผมทดลองเล่นพี่แต้มตรงจุดนั้นเพียงแค่จุดเดียวสำหรับ
争い、
mechanic การเล่นจุดเด่นจุดอ่อนอะไรต่างๆผมอาจจะไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับพี่แต้มได้มากแต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงรูปร่างหน้าตาเลยแล้วก็นับได้ว่าของดีเลยทีเดียวและ
平和、それぞれの人生。
Wow.
สำหรับพี่แต้มก็ได้รับผลโหวตจากผู้เล่นที่เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งหมดเป็นจำนวนหกเปอร์เซ็นต์ครับอันดับที่สี่ฝ่ายหญิง
無数の文字が資料を紡ぎ、歴史として編纂され。
祭礼の舞だいさん幕。
เจยูล่าตัวละคร
輝く。
limited ห้าดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์เป็นตัวละครที่มีจุดเด่นตรงความแน่นแน่นอย่างเดียวไม่พอในเรื่องของรูปร่างหน้าตาสวดทรงองค์เอวจัดได้ว่าโดนใจเหล่าชายฉกรรจ์หลายคนในส่วนของ mechanic การเล่นเจยูล่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ไม่ยากแต่ damage หลักๆที่เจทำได้มันค่อนข้างอยู่ยากเพราะตัวเจเองถูกออกแบบมาให้ทำ damage กายภาพเมื่อศัตรูที่เจไปเจอมันดันเป็นพวกโลธาตุหรือจะเป็นพวก rune guard ที่มีค่าป้องกัน damage กายภาพค่อนข้างสูงตัวเจเองกลับทำอะไรไม่ได้มากครับและสำหรับเจยูล่าตัวละคร damage กายภาพสายแน่นคนนี้ก็สามารถเรียกผลโหวตจากผู้ตอบแบบสอบถามได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับอันดับที่สามฝั่งชายสำหรับฝั่งชายมันจะเป็นสองตัวละครที่ได้คะแนนเท่ากันเดะคนแรกคือเจ้าสัวใหญ่แห่งเมืองมอนสตาร์ดีลุกดีลุกตัวละครห้าดาวหลุด rate ธาตุไฟเจ้าของสวนองุ่นที่เต็มไปด้วยผีเสื้อคริสตัลดีลุกเป็นตัวละครที่ในสายตาของผมย้ำนะครับในสายตาของผมผมมองว่าเขาหน้าเด็กแต่เราก็ไม่ทราบอยู่ดีว่าดีลุกที่อยู่ในเกมเขาอายุประมาณเท่าไหร่ถ้าจะให้ผมประเมินอายุของดีลุกตามหน้าตาที่ปรากฏก็ประมาณ สิบ เจ็ดสิบแปด ในส่วนของด้านความสามารถดีลุกเป็นตัวละคร
Wow.
damage ธาตุไฟเล่นง่าย และเป็นตัวละครที่มีกลุ่มดาวทุกกลุ่มสามารถใช้งานได้หมด ผมเลยถือว่ากดกาชาได้ดีลุกมาจากตู้ปกติถือว่ากำไร แต่คงไม่มีใครอยากได้ดีลุกมาจากตู้ limited หรอกครับ ความหล่อเหลาที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ สาม และตีคู่กันมากับดีลุกนั่นก็คือวันเดอร์เรอร์หรือที่ทางช่องของเราเรียกประจำจนติดปากว่านายสมหมวก นายสมหมวกตัวละคร limited ห้าดาว vision ลมไม่มีสังกัด จริงๆ ครับจากข้อมูลในเกมตัวละครตัวนี้ไม่ปรากฏสังกัด นายสมหมวกเป็นตัวละครเพียงแค่ตัวเดียวนะตอนนี้ที่มีความสามารถในการบิน และเป็นตัวละครที่สามารถบินได้และก็โจมตีไปได้ นับได้ว่าความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันค่อนข้างชัดเจนพอสมควร ในด้านของรูปร่างหน้าตาย้ำนะครับในด้านของรูปร่างหน้าตาในสายตาของผม ผมว่าสมหมวกหน้าตาดีกว่าดีลุกโดยเฉพาะทรงผมไอ้ทรงหัวเห็ดแบบนี้คือผมชอบมาก แต่ตัวผมเองไม่สามารถทำได้เพราะผมผมบางครับพูดและมันเจ็บจี๊ดและไม่ว่าจะเป็นสมหมวกหรือดีลุกก็ได้รับผลโหวตที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเดะเลยครับ อันดับที่สามฝ่ายหญิง
そうなの。ちょうどいいわ。
หนึ่งในตัวละครที่ออกแบบได้เซ็กซี่มาก ตัวละครที่ทางช่องของผมได้ให้สมญานามว่านายหญิง นายหญิงเย่หลานตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคหลีเย่ นายหญิงเย่หลานเป็นตัวละครเพียงแค่ตัวเดียวที่สามารถทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนามได้คล้ายคลึงกับนายน้อยซิงชิว แล้วสองตัวละครนี้ระหว่างนายหญิงเย่หลานกับนายน้อยซิงชิวมันแตกต่างกันยังไง ผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ลองเข้าไปชมดูกันนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่สาย waifu ทุกคนห้ามพลาดเพราะเป็นตัวละครที่มีลักษณะท่าทางในการโชว์วงแขนที่เซ็กซี่มาก นับได้ว่าในด้านความเซ็กซี่เต็มสิบผมให้ร้อยไปเลยครับ ในด้านของ mechanic การเล่นตัวละครตัวนี้สามารถเป็น driver damage หลักธาตุน้ำได้ และก็สามารถเป็น damage ธาตุน้ำจากนอกสนามได้ ตรงจุดนี้ผมขอไม่ลงลึกมากเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป และในคลิปนี้นายหญิงเย่หลานของเราก็ได้รับผลโหวตจากผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งหมดเป็นตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่สองฝั่งชาย เหมือนเดิมครับอันดับที่สองฝั่งชายมันก็มีอยู่สองตัวละครเหมือนกัน และก็เป็นสองตัวละครที่ได้ผลโหวตเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์เท่ากันเดะ คนแรกเป็นเซียนยักษ์ที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่มากเซียวเซียนยักษ์สาเสี่ยวตัวละคร limited ห้าดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคลีเย่ตัวละครที่มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นเป็นเสียงพระเอกจากอนิเมะชื่อดัง Sword Art Online สำหรับใครที่รู้จักคิริโตะคิริโตะกับเสี่ยวมันมีคนพากย์ภาษาญี่ปุ่นคนเดียวกันครับเสี่ยวเป็นตัวละคร damage หลักธาตุลมที่มีการทำ damage หลักได้เป็นเอกลักษณ์มากในด้านของรูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางในสายตาผมเองย้ำนะครับว่าในสายตาผมเองเสี่ยวมันหนักไปทางเท่มากกว่าหล่อและตัวละครที่มาอยู่ในอันดับที่สองคู่กับเขานั่นก็คือ
Wow.
ですから、私の仕事も大した内容ではありません。
ผู้นำตระกูลขามิสโตะขามิสโตะอายาโตะตัวละครแนวพี่ชายสุดแสน
私はただ、この家の安寧を守るため
perfect ผู้ชอบกินชานมไข่มุกขามิสโตะอายาโตะตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคอินาซึมะขามิสโตะอายาโตะเป็นตัวละคร damage หลักธาตุน้ำที่มีความง่ายในการเล่นมากเหมาะสำหรับมือใหม่หรือผู้เล่นในโทรศัพท์มือถือตัวละครตัวนี้มันไม่ได้มีเฉพาะจุดขายตรงที่ความเล่นง่ายอย่างเดียวคุณดูหน้าตาเขาสิครับ
家では上司と兄の、外では職業としての役割を担っています。結局は普通の人間。公務で数日間家に帰れないことも珍しくありません。どっかの問題を解決しても、いつか訪れるであろう危難に目を向ける必要があります。
มาส่งพระเอกเกาหลีขนาดนี้คงจะโดนใจแม่หญิงแต่ละนางก็เป็นแน่
壮大な物言いかもしれませんが、誰もが家に帰れる
และไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวหรืออายาโตะสองตัวละครนี้เขาได้คะแนนที่เท่ากันคะแนนเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งหมดเสี่ยวและอายาโตะได้รับไปคนละ
仕方ありません。
สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันเดะเลยครับอันดับที่สองของฝ่ายหญิง
雨宿りをしましょう。
魚の群れはかわそうとしますが、
หนึ่งในตัวละครที่หุ้นขึ้นอย่างพรวดพราดหลังจากการมาของปฏิกิริยาธาตุไม้ซังโกโนมิยะโคโคมิตัวละคร limited ห้าดาว
運が悪ければ食べられてしまうでしょう。そのため弱者である魚竜は一致団結し、
vision น้ำสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นตัวละครสาย
強大な魚群となって互いを守るのです。
waifu ที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งถึงตอนที่น้องเข้าเกมมาครั้งแรกไอ้ความน่ารักมุ้งมิ้งที่ว่ามานี้มันอาจจะไม่ได้ช่วยบั่นทอนคำว่ากล่าวของผู้เล่นหลายคนแต่ณเวลาปัจจุบันนับตั้งแต่เซต
これこそが弱者としての抵抗。
artifact Sea Ocean เข้าเกมมาปฏิกิริยาธาตุไม้เข้าเกมมาไอ้รูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางของน้องโคโคมิมันน่ารักอยู่แล้วและสิ่งที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นมันกลับทำให้น้องโคโคมิเก่งขึ้นมากกว่าเดิมเอาเป็นว่าผู้จัดทำคลิปขอหยุดคำอวยไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับน้องซังโกโนมิยะโคโคมิในคลิปนี้ได้รับผลโหวตจากผู้เล่นที่เข้ามาตอบแบบสอบถามเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์อยู่ที่
我々の祖先はかつて暗い海底に住んでいました。彼らが初めて星空を見たとき、
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
どのような気持ちを。
ครับอันดับที่หนึ่งของตัวละครสวยหล่อเท่น่ารักโดนใจไม่ว่าจะเป็นฝั่งชายหรือฝั่งหญิงก็ตามตั้งแต่คลิปจัดอันดับตัวละครสวยหล่อเท่โดนใจสมัยเวอร์ชัน สองจุดหก สองตัวละครที่จะปรากฏต่อไปนี้มันก็อยู่ในอันดับเดิมแบบไม่สั่นคลอน
それに対し岩王帝君は仙人を。
ความหล่อที่ไม่มีวันหมดอายุคุณปู่จงลี่หนึ่งในเจ็ดเทพแห่งเกม Genshin Impact คุณปู่จงลี่ตัวละคร limited ห้าดาวธาตุหินสังกัดภูมิภาคลีเย่เป็นตัวละครที่มีความสามารถโลเทพคือโลที่คุณปู่จงลี่เปิดน่ะมันเทพหนาอย่างเดียวไม่พอยังมีความสามารถในการลดต้านทานธาตุทุกธาตุรวมไปถึงกายภาพแก่ monster ที่อยู่บริเวณนั้นได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคุณดูรูปร่างลักษณะท่าทางของคุณปู่สิครับถ้าเกิดเราเอารูปของคุณปู่จงลี่ให้คนที่ไม่รู้จักเกมนี้ดูแล้วบอกคนคนนั้นว่าตัวละครในรูปรุ่นปู่ของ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 ปู่ปู่ปู่หมดหมดเสียงจะพูดคนที่ดูรูปก็จะตอกหน้าผมกลับมาว่าพี่รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มหรือเปล่าคะสำหรับฝั่งชายคุณปู่จงลี่ครองอันดับหนึ่งไปด้วยผลโหวตคิดเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งหมด
Wow.
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
愛別陸を見下ろし、目に映すは。
ถ้าเกิดคุณปู่จงลี่คือความหล่อที่ไม่มีวันหมดอายุสำหรับไรเดนโชกุนนางคือความงดงามอันเป็นนิรันดร์ไรเดนโชกุนหนึ่งในตัวละครเจ็ดเทพแห่งเกม Genshin Impact ตัวละคร limited ห้าดาวผู้ใช้สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะในด้านของความสามารถถ้าเกิดเรามีนางอยู่เพียงแค่ ซี ศูนย์ นางจะเป็นตัวละครสาย support ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมแต่ถ้าเกิดเรามีนาง ซี สอง ขึ้นไปเมื่อไหร่นางจะกลายเป็นตัวละครสายแบก ไอ ดี ป่าแต่ละครั้งป่าแต่ละทีสำหรับ monster ที่โดนไปถ้าเกิดไม่มีความต้านทานธาตุสายฟ้ารับประกันเลยว่าจุกแน่นอนครับเอาเป็นว่าด้านความสามารถผมจะไม่ลงลึกเรามาพูดถึงรูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางสำหรับผมแล้วในด้านความงดงามเต็มสิบให้ร้อยเต็มร้อยให้พันเต็มพันให้หมื่นแต่ถ้าเกิดสิบหมื่นมันจะกลายเป็นหนึ่งแสนครับเอาเป็นว่าเราหยุดอวยกันแค่นี้ก่อนสำหรับไรเดนโชกุนในคลิปนี้เธอได้รับผลโหวตคิดเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ได้ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมเข้าใจครับว่าความชอบความอวยของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันมันเลยทำให้คะแนนผลโหวตคราวนี้มันค่อนข้างกระจายมากตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่คิดออกมาได้มันก็เลยค่อนข้างน้อยครับผมพูดเร็วเกินไปหรืออธิบายไม่เข้าใจตรงไหนต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับจะแชร์ประสบการณ์จะเพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ